ฮะ อีหยังเกาะมาอยู่ไทยตั้งหลายปีหากะสิฮู้ว่าอยู่ไทยหันมีสวนทุเอ้ยบ่แม่นเว้าผิดเว้าผิดสวนเลมอนยังผิดอยู่สวนเมลอนอ่าถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วทุกคนยังฮู้บ่ว่าสวนเมลอนนี่อยู่ไสมันคือใกล้กับกรุงเทพแฮงเฮาบ่ต้องขับรถไปไปไกลให้เสียเวลาเวลาเลยคือเก่าเนาะ
อุ้ย ทุกคน อันนี้ก็
support ตัวเอง no spon เด้อสปอนเข้าได้เด้อถ่ายอยู่เด้อ
ส
<laughs> ร้านนี้ก็ตั้งอยู่แถวพุทธมณฑลสายสี่สาย healthy สายฮักสุขภาพนะบ่ควรพลาดเนาะเลมอนสมูทตี้บรรยากาศฮ้านเพิ่นก็โคตรร่มรื่นมีน้ำตรงน้ำตก
เนาะ
แต่เลมอนที่เฮาสั่งก็คือแบบออกมาจากสวนเลยนะทุกคนเสียดายไปฮอดค่ะผลละปลูกบ่มีกะเจ้าเก็บเกี่ยวเบิดแล้วฮ้านเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะลึกลับนี่เนาะถ้าคนบ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้ได้ทางเข้าแบบน้อยๆสินะตอนที่
อีก เสีย ห้า
Laila ไปฮอดก็หาฮ้าน หาทางเข้าบ่เห็น แต่พอย่างมาหน่อยนึงบ่สิเห็นทางเข้าเข้าไปย่างก็มีความสวยงามเด้อว่าบ่ได้ก่อนกลับก็ขอแอบบงแอบแบวเนี่ยจักหน่อยให้เหมาะสมกับสูทที่เฮาใส่มา